เจ้าเบิ่งดอกเออนั่นน่ะ
เอา
เออ
<laughs> รอไปรอมามาเห็นควายงาม
ว่า
เออเอามาแต่ใส่ไหนล่ะไปเลี้ยงทางไหนนี่
เออ เขาเลี้ยงอยู่ส่วนตรงของหน้าเฮียน่ะ
เลี้ยงไปทงหน้าเฮีย
เออเลี้ยงอยู่ตรงหน้าเฮียเขานอนหน้าตัวสูงอ่ะละเขาเลี้ยงมันเนี่ย
โอ
วันนี้อิ่มแล้วเขาก็เลยเสียวเขาคอก
้ ตาซื้อว่างไหนก่อ
ตู้เสียนตู้ดีดตู้ดีด
ตูดีดตูดีดโด้งกันบ่
อ่า
<laughs> เฮ้ยน้ำมึงควายงามแล้วก่อนบัดนี้
น้ำแม่
ไปจุงไปจุงไป
อ่าใส่เขาคอก้
โอ ยควายแม่นางเบิดตัวนี่
ไม่แม่นั่งตัว
ควายแม่นาง
อ่า
มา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 น้ำไปเบิ่งควายงามตูดีดโด่งดู
อันนั้น ยานี่ห้าเนี่ยมันพอแค่แว่นี่
<laughs>
มันทำยาที่ผมน้ำน้ำบ่บ่เป็นหยังบัด
บ่
เออ อันยายบ่เป็นหยังบัด อันคนอื่นมันบ่เคยเห็น
เออ
มันก็ตื่น อันยายบ่เป็นหยังได้ เพราะว่ายายเราบ่ายอยู่เรื่อย
แม่นละ น้ำมึงควายงามก่อนนะ พี่น้องเพิ่นเอาควายเขาคอกพอดียามมื้อแลง
ทำมาแรงเนาะเพื่อเขาคว้า
ก็อย่าฟ้าออกมันเข้าเลยเนาะ
อ่า
เอาโชว์ดู
อ๋อ
เอา
ไป
โชว์โชว์โชว์เดี๋ยวอย่าฟ้าอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอีลามันซื้อวางไหนเนี่ยตา
ไป เออ เออ อีบุญหลายกับอีคำคุณ
ใส่อีบุญหลายอีนี่บ่
อ่า อันนั้นอีบุญหลายอีนี่อีคำคุณนี่
อันนั้นอีบุญหลาย
เออ
อันนี้อีคำคุณ
เออ
ซื้อมาจากหึงนี่
ซื้อมารังเดือนหกเดือนห้าต่อเดือนหกขนาด
ควายบ้านไหนนี่ซื้อมา
ห้วยบ้านเชียงหวาง
ซื้อมาจากเชียงหวาง
เออ
ทั้งคูเลยบ่
เออ
ซื้อมาในราคา
บักเซียนพาไปซื้อ
ซื้อซื้อมาในราคาเท่าไหร่
เขาซื้อมาราคาสี่สิบห้า
สองตัวนี่
เออคู่ละสี่สิบห้าอันตัวละสี่สิบห้าบาท
เฮ้ย
อ่าก็สี่หมื่นห้า
เออก็ว่าสัตว์เนี่ย
โอ้ยสี่สิบห้าบาทเจ้าเป็นว่าไปซื้ออะไรยาย <laughs> ผู้ใดที่ขายเจ้าฮะว่ากล้วยตัวปันนี่
เออ โอ้ยกันเบาๆก็บ่ได้หัวเนาะตาเนาะ
ที่ เออ ตัวละสี่หมื่นห้า
ปาด ตัวละสี่หมื่นห้า
เออ
เพิ่นได้จักปีแล้วควายเนี่ย
กล้วยหัวก็จะได้สองปีไป
ทั้งสองตัวเลยบ่
เออ สองปีไปบ้านในทับบ้านในเชิงนี่เนี่ยบ้านในเป็น
เพิ่นท่าน บ้านได้ทับ
เออเดือนสิบเอ็ด
เดือนที่เป็นเขาเสียไปทับ
เออเดือนสิบเอ็ดค่อยสิขึ้นค่อยสิเชิง
โอ้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่เชิงเดี๋ยวนี้
โหบ่
บ่ขั้นขึ้นบ่หยัง
โอ้
อืม ยังมาแรกกับเขาคอก
น้ำมือเลี้ยงกับเขาคอก
เออยายบ่อยู่ยายอยู่กับมือนะฮะมือกับมืดพุ่นน่ะมือคอยคอยไปตัดไม้ อยู่ป่าพุ่น
ซื้อมาแต่มันเชียงหวางที่บ่
เออเพื่อนเชียงหวางเจ้าของเขาน่ะ
ควายมันเชียงหวางเพิ่นเพิ่น
เออแต่ว่าคนตำบลเชียงหวางตาจักอยู่บ้านไหน
เพิ่นมีเรามีก่อบ่ควายน่ะ
มีตัวบ่มีตัวมีจังไหน
ฮะ
มีน่ะเนาะเขาเจ้าเสียสิมีอยู่น่ะ
พันหยังพันหยัง พ่อแม่เพิ่น
ห่วยจักเด้อผมโมบ่ได้สอครับปานนั้นข่อยน่ะไปซื้อกับบักเซียน เพราะว่ามันเป็นตาเอาแล้วก็
เออเออ
เป็นตาเบื้องต้นตัวมันน่ะก็ราคาก็คือบ่ปานใด ขอยซื้อมามันน้อยๆก็ดีเนาะขอยซื้อมาน่ะ
ว่าปานใด ติ
เออขอยซื้อมาเพียงนี่
เจ้าซื้อมาเดือนใดก่อน
ขอยซื้อมาบางเดือนห้าต่อเดือนหก
เดือนห้าต่อเดือนหกวันนี้ได้จักเดือนได้เอาอะไรบ้างดู
เอาเดือนนี้ก็เดือนเก้าแล้ว
ยาฟ้าวปิด
เดือนห้า เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าได้ห้าเดือนแล้วขอยซื้อมาเนี่ยเออค่อยหาขอยซื้อมาได้ห้าเดือนเนี่ย
ได้ห้าเดือนแล้ว ซื้อมาได้ห้าเดือนแล้วมีกำไรแล้วนี่เนี่ยตามีกำไรแล้ว
เออ อืม
อันซื้อมาตัวละสี่หมื่นเท่าไหร่ก็
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าสองตัวนี่ห้าหมื่น
เออสี่หมื่นห้าพัน
สองตัวนี่เก้าหมื่น
เออ
สองตัวนี่เก้าหมื่น
เออสองตัวนี่เก้าหมื่น
วันนี้บ่ทันคืออยากปล่อยบ่
บ่
<laughs>
เอาเบิ่งลูกมันสิก่อน
เบิ่งลูกมันซะก่อนนะติ
เออเบิ่งลูกเบิ่งเต้ามันสิก่อน
<laughs> อันท่านท่านถ้าเอาไปทับนี่ให้ให้ไปทับพ่อพันธุ์ดีๆนะเด้อ
เออ ก็จังว่าขอว่า มันคือว่าคนคือว่ากาหมดเจ็ดพัน
ว่าไม่ดูว่าไม่ดู
อืม
ว่าไม่ดู
วางแน่
อันอันที่เอาไปทับใส่ก่อนหลอดใส่ก่อน
ว่าว่าท่านพระทับหลอดน่ะเขาว่าเจ้าว่ามัน ไอ้ย่านมันลูกมันพังบาดนี้เขาทำถ้ามันลูกมันมาพังอีดีใจคอยน่ะคอยอยากไปทับหลอด
อืม
ไปทับหลอดก็คือไปทับบ่อนสร้างอุดรกับเจ้าพญา
โอ้คิดว่าน่ะ
คิดว่าในใจอยู่เดียวเนี่ย
คิดว่าในใจน่ะ
เออถ้าแต่ว่าผู้คนว่าบ่เป็นหยังทับหลอดอ่ะบ่เป็นหยังผู้คนว่ามันค่อยแม่ใหม่สันค่อยแม่เก่าได้ลูกนึงแล้วใครอยู่
โอ
เขาเจ้าวาง้สิจักข่อยเจ้าความไหนกันแน่
เพิ่น เพิ่นมาเฮาก็บ่เคยเนาะ
เออเพราะว่าข่อยก็บ่เคยทับหลอดมันก็มีแต่ทับบ้านเฮาแม่นบ่ล่ะ
แม่น
แต่เฮาเลี้ยงแต่พ่อแต่แม่มาก็ทับแต่บ้านเฮา
นี่เด้ฟาร์มเพิ่นน่ะอยู่อยู่ฝากไอ้ทางไปนาคำหลวงเนี่ย
บ่
ของบักเขียวน่ะ
อืม
เนี่ยเพิ่น
งามบ่เจ้าไปเห็นบ่
แม่งาม เพิ่นมีพ่อพันธุ์
เออฮะน่ะพอพอพันดีบ่
นั่นแหละ สองพันสามพันนี่แหละ
บ่เออเขาก็คิดว่านั่นนั่นนั่นนี่
เออ อืม
เขาให้จูงไปบ่ฮื้อเขาเอาใส่รถไปทับบ่ฮื้อเขามาทับให้
เอาเขาออกมาตัว
บ่วางสั่นใครได้ดิสั่นเขามาทับให้
แต่ว่าตัวมันใหญ่ได้ล่ะควายเฮาตัวน้อย
เออ
ทับหลอดเอาดีกว่า เนาะ
อืมทับหลอดเขาก็เจ้าว่าสันเนี่ยมันมันพัง
ทับหลอด
จักจังไหนตัวตัวมัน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 มาน้อยดอกเอิ้นตัวนั้นน่ะเสียฮอดเดือนสิบเอ็ด
ทับหลอดมดลูกพัง แม่น
สิบสองมันก็สิใหญ่กว่านี้อยู่มันจังได้อยู่
เออเออ เนาะ
คอยคิดว่าน่ะ
เออเออเอาเอา
มันต้องจังได้
แต่ว่าเจ้าหาพ่อพันธุ์ดีๆเด้อ
อืมเขาก็คิดว่าสั้นแล้วเขาคิดว่าสิหาพ่อพันธุ์งามงามงาม เป็นตาเอาหมองบักเซียนกับมันก็บอกอยู่หมองบักเซียนน่ะ
ควายบักเซียนน่ะ
เออพวกเซียนอีท่องน่ะพ่อพันธุ์มันน่ะ
อืม พ่อพันธุ์เพิ่นมันเพิ่นซื้อวางไดพ่อพันธุ์เพิ่น
แต่ว่า จักมันมันซื้อวางในบัวพ่อพันธุ์มันก็ได้
เฮาไปเอาเก้าเจริญบ่เบิ่มพันล้านบ่สร้างอุดรบ่ไปจั่งซั้น
เก้าเจริญบ่สร้างอุดรบ่ที่ละ เออเจ้าพญาเป็นเสียนะ
แม่น
เขาก็คิดว่าสั้นน่ะ
อืม
เขาก็อยากได้จังสั้นแล้ว
แล้วอยากได้จั่งซั้นแล้ว
อืม
<laughs>